เราจะบุกฝ่าไป ในข้างหน้า เราจะกล้าและมุ่งมั่นไม่หวั่นไหว เราจะสู้ด้วยแรงกายและแรงใจ พลีชีพไว้ให้โลกรู้คู่ความดี ความเจ็บปวดทำให้หัวใจแข็งแกร่งมากขึ้น ลำบากก็ต้องอดทนเพราะความจนมันน่ากลัว ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายความนอบน้อม นมัสการแด่พระรัตนตรัย ด้วยเสียงเกล้า ขอถวายความเคารพและขอโอกาสแก่พระมหาเถรานุเถระ พร้อมเพื่อนสหธรรมิกทุกๆรูป เพื่อประกาศหลักธรรมแนะนำหลักศีลในครั้งนี้ และขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา รู้เหตุแห่งสุขรู้เหตุแห่งทุกข์ จงเจริญรุ่งเรืองอยู่ในหัวใจ ของท่านญาติโยมสาธุชนคนดี มีน้ำใจใฝ่ในศีลในธรรม ด้วยกันทุกคนทุกท่าน ที่ได้เปิดช่องเปิดโอกาสให้กับชีวิตของตนเอง ได้เข้ามาสู่ณสถานที่แห่งนี้คือวัดเขาสนามชัย มาเพื่อทำความดีเพิ่มเติมส่งเสริมพระพุทธศาสนาและอบรมกายาของตน คนอื่นไม่ให้โอกาสเราก็ยังไม่น่าเศร้าใจเท่ากับเราไม่ให้โอกาสตนเอง ก็ขอเชิญเจริญพรญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่านนั่งตามสบาย ต่อจากนี้ไปเราก็จะได้มา ทำบุญทำกุศลให้กับชีวิตของตนอีกหลายประการไม่ว่าจะเป็นการ ฟังธรรมะซึ่งเป็นหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า การอุทิศส่วนบุญการอนุโมทนาบุญเหล่านี้เป็นต้น สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นคุณงามความดีเป็นบุญเป็นกุศล เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะทำให้ชีวิตของเรา ได้รับความสุขกายสบายจิต ทั้งในภพนี้แล้วก็ในภพต่อๆไปด้วย ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ไม่ลีลาไม่รีรอนะอาตมาก็จะได้แสดง ในเรื่องของ อุโบสถศีลดีมีผลน่าอัศจรรย์นะคิดว่า น่าจะจบวันนี้ก็โยมนะน่าจะแสดงให้จบวันนี้ นะเพราะก็ได้แสดงมาหลายวันแล้ว ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายอุโบสถศีล ที่บุคคลใดก็ตามได้สมาทานได้รักษาศีลแล้วเนี่ย นะก็ย่อมจะได้รับผลได้รับอานิสงส์หรือที่เรียกว่าโปรโมชั่นพิเศษหลายอย่างหลายประการทีเดียวนะคุณโยม นะเมื่อวานนี้ก็เป็นวันพระท่านใดรักษาอุโบสถศีลบ้างคุณโยม มีไหมเอ่ย คุณโยมเกตลองรักษาหรือยัง นะถ้าคุณโยมได้ฟังอานิสงส์เรื่องนี้แล้วคุณโยมอาจจะอยากรักษาก็ได้นะคุณโยมนะ ถ้าคุณโยมรักษาวันหนึ่งคืนหนึ่งไม่ได้ ก็รักษาครึ่งวันก็ได้นะคุณโยม นะช่วงเช้าหรือช่วงกลางวันหรือกลางคืนก็ได้หรือคุณโยมไม่ได้เลยก็สมาทานก่อนนอนก็ได้คุณโยม หรือไม่ได้อีกก็เอาครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงก็ได้คุณโยม คุณโยมจะสมาทานไปตามลำดับหรือ จะกล่าวโดยย่อก็ได้คุณโยมนะ แต่ต้องมีการเปล่งเสียงออกมาด้วยนะคุณโยม ญาติโยมบางคนก็อาจจะมีความสงสัยนะ สงสัยว่าทำไมรักษาอุโบสถศีล ตามจริงแล้วเนี่ยรักษาวันหนึ่งคืนหนึ่งไม่ใช่หรือท่านโยมก็ไปคอมเมนต์ในช่อง YouTube ของวัดเขานะ ก็บอกว่าพระอาจารย์มหาสมบูรณ์ท่านบอกว่านะให้รักษาวันหนึ่งคืนหนึ่ง ก็ถูกต้องนะตามจริงก็ต้องถ้ารักษาได้ถ้ามีเวลานะคุณโยมถ้าสะดวกก็รักษาวันหนึ่งคืนหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าเราไม่สะดวกที่อาตมาบอกว่าให้รักษาครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งเป็นต้นเนี่ย ก็เผื่อญาติโยมทั้งหลายไม่สะดวกใช่ไหมคุณโยมจรุงใจบางทีคุณโยมจรุงใจไม่สะดวกต้องมีกิจหน้าที่ต้องทำเยอะแยะมากมายเนี่ยคุณโยมไม่สะดวกก็เอาครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งก็ได้ ในขณะที่เรามีการสมาทานถามว่ากุศลและจิตเกิดขึ้นไหมคุณโยม ในขณะที่เรามีการสมาทานกุศลจิตเกิดขึ้นคุณโยม และกุศลจิตเกิดขึ้นนับไม่ได้นะ ถ้าคุณโยมได้เรียนอภิธรรมใช่ไหมคุณโยมก็จะเข้าใจว่าลัดนิ้วมือเดียวจิตเกิดขึ้นแสนโกฏขณะเพราะฉะนั้นในขณะที่เราสมาทานอุโบสถศีล5นาที10นาทีครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงเป็นต้นเนี่ย กุศลจิตก็เกิดขึ้นนับไม่ได้นะเมื่อกุศลจิตเกิดขึ้นแล้วนะก็มีโอกาสส่งผลให้เราได้ไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ได้คุณโยมเพราะฉะนั้นบุญกุศลเล็กน้อยก็จะได้ดูหมิ่นคุณโยมถึงแม้ว่ามันไม่ครบ วันหนึ่งคืนหนึ่งก็ตามเถอะแต่ถ้าเรามีการสมาทานแล้วในขณะนั้นกุศลก็เกิดขึ้นก็ส่งผลให้เราได้รับโปรโมชั่นพิเศษ2การได้ก็คือนำเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาได้แล้วก็ส่งผลหลังจากเกิดด้วยคุณโยมเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึง ตรัสว่าไม่ให้เราท่านทั้งหลายดูหมิ่นบุญกุศลแม้เพียงเล็กน้อยคุณโยม หรือแม้แต่บาปก็เช่นเดียวกันเราก็ไม่ควรดูหมิ่นบาปเหมือนกันว่าบาปจะไม่ให้ผลคุณโยม เพราะฉะนั้นการสั่งสมบุญกุศลนั้นจึงเป็นสิ่งที่ดีที่งามจึงแม้ว่าจะเป็นบุญเล็กๆน้อยๆนะเราก็ควรที่จะ รีบตักตวงนะกอบโกยในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่คุณโยม ฉะนั้น วันนี้อาตมาก็จะได้มาพูดในเรื่องอานิสงส์ของการรักษาอุโบสถศีล ก็จะขอกล่าวโดยย่อพอสังเขปนะให้คุณโยมได้มีความรู้มีความเข้าใจนะเกี่ยวกับเรื่องของ ผลของการรักษาอุโบสถศีลเมื่อเราท่านทั้งหลายได้มีความรู้มีความเข้าใจแล้วเนี่ยญาติโยมที่ยังไม่เคยรักษาอุโบสถก็อาจจะมีจิตศรัทธาเลื่อมใสยินดีในการที่จะรักษาก็เป็นไปได้ สำหรับบุคคลที่รักษาอยู่แล้วก็จะได้มีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆก็จะยินดีรักษาอุโบสถศีลไปจนตลอดชีวิตขยม ฉะนั้น <coughs> อานิสงส์ของอุโบสถศีลโดยสังเขปก็มีดังต่อไปนี้ก็คือ 1เมื่อเรามีการรักษาอุโบสถศีลแล้วเนี่ย ก็ย่อมจะทำให้เราเป็นผู้ที่มีความประพฤติเรียบร้อยทางกายทางวาจาและทางใจ 2ย่อมไม่มีความเดือดร้อนใจเพราะตนไม่ได้กระทำบาป 3ย่อมกำราบกิเลสทั้งหลายเอาไว้ได้คุณโยม นะ ดังเช่นมีเรื่องเล่าเอาไว้ในอรรถกถาแห่งปัญจุโปสถชาดกนะท่านได้แสดงเอาไว้ว่า ดาบสท่านหนึ่งสมาทานอุโบสถศีลเพื่อข่มมานะ แล้วก็สัตว์สี่จำพวกก็คือนกพิราบได้สมาทานอุโบสถศีลในสำนักของดาบสนั้นเพื่อข่มราคะ งูสมาทานอุโบสถศีลเพื่อข่มความโกรธหมีสมาทานอุโบสถศีลเพื่อข่มความอยากได้มากแล้วก็สุนัขจิ้งจอกสมาทานอุโบสถศีลในสำนักของดาบสเพื่อข่มความโลภพยม นะ ฉะนั้นขอให้ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายพึงทราบว่า อุโบสถศีลนอกพุทธกาลนั้นมิได้มีครบทั้ง8องค์แต่ก็เป็นธรรม ที่บัณฑิตในสมัยนั้นในยุคนั้นๆได้ใช้ เป็นเครื่องมือในการระงับกิเลสเอาไว้ได้คุณโยม ประการที่4ย่อมจะเป็นที่รักที่พอใจของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย 5ทรัพย์สมบัติย่อมมั่นคงเพราะมีรายจ่ายน้อยลง 6เป็นผู้ที่มีกิตติศัพท์อันดีงามฟุ้งขจรไปไกลทั้งทวนลมและตามลม 7ย่อมเป็นผู้มีความแกล้วกล้าอาถรรพ์ในเวลาเข้าไปสู่สังคม 8ย่อมได้รับความสุขยิ่งกว่าความสุขของความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ 9ได้ชื่อว่าบำเพ็ญเนกขัมมะบารมี เพราะว่าการรักษาอุโบสถศีลนั้น เป็นไปเป็นข้อปฏิบัติเพื่อออกจากกามทั้งหลายคุณโยม นะหรือเป็นข้อปฏิบัติเพื่อ ออกจากปัจจัยเครื่องปรนเปรอทั้งหลาย ประการที่10ย่อมเจริญไปในกุศลธรรมขั้นสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป ได้แก่สมาธิวิปัสสนาและมรรคผลนิพพาน ประการที่11ย่อมจะได้รับอานิสงส์ของอุโบสถศีลแต่ละข้อแต่ละข้อด้วยดีอาทิเช่นว่า จะทำให้เป็นคนที่มีอายุยืนยาวไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนแล้วก็มีอวัยวะครบถ้วนบริบูรณ์ ไม่พิกลไม่พิการแล้วก็ไม่มีฆ่าศึกศัตรูไม่ฆ่าตัวตายไม่ถูกคนอื่นฆ่าไม่พลัดพรากจากบุคคลที่รักเป็นต้นอันเนื่องมาจากการรักษาศีลข้อที่1ก็คืองดเว้นจากการฆ่าสัตว์ แล้วก็จะทำให้เป็นผู้ที่มีโภคะสมบัติมากนะทรัพย์สมบัติก็จะอยู่กับตนนานนะไม่พินาศไปเพราะภัยต่างๆคือโจรลักเอาไปไม่ได้พระราชาริบเอาไปไม่ได้เป็นต้น อันนี้ก็เป็นอานิสงส์นะของการรักษาอุโบสถศีลนะอันประกอบไปด้วยองค์8ประการคุณโยม แล้วก็12จะเป็นผู้ไม่หลงตาย ก็คือตอนใกล้จะตายคุณโยมเนี่ยก็จะ ไม่เขาเรียกว่า ไม่มีความเศร้าโศกเสียใจไม่มีความเดือดร้อนใจแล้วก็จิตใจก็จะไม่เศร้าหมอง นะไม่หลงลืมสติจะเป็นผู้ที่มีสติสัมปชัญญะดีคุณโยมจะไม่หลงลืมแล้วก็จะ มีความร่าเริงบันเทิงใจเนี่ยนะตายแล้วก็ สุดท้ายก็คือเมื่อตายแล้วก็ไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ได้ นี้ก็เป็นอานิสงส์ของการรักษาอุโบสถศีลโดยสังเขปคุณโยม ฉะนั้นบุคคลใดก็ตามเมื่อมีการ สมาทานอุโบสถศีลแล้วคุณโยมนะ จะสมาทานอุโบสถประเภทใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นปกติอุโบสถปฏิชาคาระอุโบสถหรือปาฏิหาริยะอุโบสถก็ตามคุณโยมจะวันหนึ่งคืนหนึ่งหรือ ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเป็นต้นก็ตามคุณโยม คุณโยมก็ได้ชื่อว่ากำลังตีตั๋วคุณโยมตีตั๋วไปไหนคุณโยมเกต ในขณะที่สมาทานอุโบสถตีตั๋วไปไหน ได้ตั๋วกี่ใบ ได้3ใบนะตั๋ว3ใบคือกรรมอารมณ์กรรมนิมิตอารมณ์แล้วก็คตินิมิตอารมณ์ ได้ตั๋ว3ใบคุณโยมตั๋ว3ใบนำคุณโยมไปที่ไหนไปเที่ยวที่ไหน ไปเที่ยวในสุคติโลกสวรรค์คุณโยมคือมนุษย์แล้วก็เทวดาแล้วยังได้คูปองแลกด้วยคุณโยมได้คูปองด้วยนะคุณโยมรู้จักคูปองไหมเวลาคุณโยมไปซื้อของเขาจะแถมคูปองให้คุณโยมเอาไปแลกอะไรคุณโยมจะรุงใจคูปอง แลกความสุขได้ แลกความพ้นทุกข์จากอบายได้คุณโยมนะ ได้รับโปรโมชั่นพิเศษหลายอย่างทีเดียวคุณโยมนะ เห็นไหมคุณโยมจรุงใจได้คูปองมาแล้วคุณโยมเอาไปแลกอะไรดีล่ะคุณโยม เอาไปแลกอะไรดีนะเพราะฉะนั้นการสมาทานอุโบสถศีลนี่เป็นการตีตั๋วคุณโยม นะตีตั๋วเพื่อที่จะนำเราไปท่องเที่ยวอยู่ในมนุษย์บ้างในเทวโลกบ้างหลายภพหลายชาติทีเดียวคุณโยมดังเช่นเรื่องของนางพระภิกษุณีรูปหนึ่งคุณโยม ที่ท่านได้รักษาอุโบสถศีลเพียงครั้งเดียวคุณโยมจงใจ รักษาเพียงครั้งเดียว แต่พาให้ท่านไปท่องเที่ยวอยู่ในมนุษย์บ้างในเทวดาบ้างตลอด91กัปโอ้โห น่าสนใจไหมคุณโยมเกตคุณโยมบัว น่าสนใจนะ ถ้าสนใจก็ลองดูนะลองรักษาดูทุกๆวันพระนะ ฉะนั้นเรื่องนี้ก็มีแสดงเอาไว้ในพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏลำดับเล่มที่72หน้า525ข้อที่152ในเอกุโปสถิกาเถรีอปทานที่1คุณโยม อาตมาก็จะได้แสดงไปตามลำดับ นะท่านก็ได้แสดงเอาไว้ว่านะคือเป็นคำพูดของพระเถรีนะคุณโยมคือท่านหลังจากที่ในสมัยพุทธกาลนี้ท่านได้ประพฤติปฏิบัติธรรมเจริญวิปัสสนากรรมฐานแล้วก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ เมื่อท่านได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ยท่านก็ระลึกถึงบุพกรรมเก่า นะที่ทำให้ท่านเกิดความโสมนัสมากในชาตินั้นก็ยังนับถอยหลังจากนี้ไป91กัป นะท่านระลึกถึงกรรมที่เคยรักษาอุโบสถศีลไว้เพียงครั้งเดียวก็ยัง ในยุคสมัยนั้นนะเป็นคนที่ยากจนมาก นะลำบากมากก็ยังแต่มีปัญญาพิจารณาเห็นความทุกข์ความทุกข์ในทุกขติความทุกข์เกี่ยวกับความยากจนก็ยังเพราะฉะนั้นความยากจนเนี่ยทำให้ลำบากมันเจ็บปวดนะคุณโยมคุณโยมว่าไหมเกิดมาเป็นคนยากจนเนี่ยเจ็บปวดมากเลยคุณโยมเจ็บปวดเหมือนอะไรเหมือนกับคุณโยมปวดฟันนะ คุณโยมเคยปวดฟันไหมคุณโยม ความยากจนนี่ก็เจ็บปวดอย่างเงี้ยทุกข์ทรมานมากคุณโยม เมื่อท่านพิจารณาอย่างก็เลยรักษาศีล ฉะนั้นพระเถรีนี้ก็เลยได้กล่าวคาถาด้วยความโสมนัสปลาบปลื้มเอิบอิ่มใจว่า ในพระนครชื่อว่าพันธุมดี นะ ได้มีพระยามหากษัตริย์พระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพันธุมา ในวันเพ็ญเท้าเธอทรงรักษาอุโบสถศีล สมัยนั้นดิฉันเป็นนางกุมภทาสีอยู่ในพระนครพันธุมดีนั้น ได้เห็นพระยามหากษัตริย์พร้อมด้วยเสนาอำมาตย์ทั้งหลาย จึงได้มีความคิดอย่างนี้ในครั้งนั้นว่า แม้แต่พระยามหากษัตริย์ก็ทรงละราชกิจ มารักษาอุโบสถศีลกรรมนั้นจะต้องมีผลแน่นอน หมู่มหาชนทั้งหลายจึงพากันเบิกบานใจ ดิฉันได้พิจารณาเห็นทุคติอบายภูมิและความเป็นคนยากไร้โดยแยบคาย ทำจิตใจให้ร่าเริงบันเทิงแล้วได้รักษาอุโบสถศีลในครั้งนั้น ดิฉัน ได้รักษาอุโบสถศีลในพระศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าวิปัสสี เพราะกรรมที่ทำไว้ดีแล้วนั้นดิฉันตายจากชาตินั้นแล้ว ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ วิมานที่บุญกรรมสร้างให้ดิฉันอย่างสวยงาม มีความสูง1 โยชน์ประกอบไปด้วยเรือนยอดมีที่นั่งที่นอนใหญ่โตประดับแล้วเป็นอย่างดี นี้เป็นผลแห่งอุโบสถศีล นางเทพอัปสรแสนนางต่างบำรุงบำเรอดิฉันอยู่ทุกเมื่อ ดิฉันงามเกินนางเทพอัปสรอื่นๆในกาลทั้งปวงนี้เป็นผลแห่งอุโบสถศีล ดิฉันได้เป็นพระอัครมเหสีของท้าวสักกะเทวราช64พระองค์ ได้เป็นพระอัครมเหสีของพระเจ้าจักรพรรดิ63พระองค์นี้เป็นผลแห่งอุโบสถศีล น่าสนใจไหมขยมจรงใจ ได้เป็นอัครมเหสีด้วยนะ ของท้าวสักกะบ้างถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นพระอัครมเหสีของพระเจ้าจักรพรรดิบ้างหลายพระองค์ทีเดียวพยมนะ ดิฉันเป็นผู้ที่มีผิวพรรณงดงามปานดังทองคำ ท่องเที่ยวไปในภพทั้งหลายดิฉันเป็นผู้ประเสริฐในที่ทุกสถานนี้เป็นผลแห่งอุโบสถศีล ดิฉันย่อมได้ยานช้างยานม้ายานรถแม้ทุกอย่างนี้เป็นผลแห่งอุโบสถศีล ภาชนะที่สำเร็จด้วยทองด้วยเงินด้วยแก้วผลึกด้วยแก้วปทุมราชแม้ทุกอย่างดิฉันก็ได้นี้เป็นผลแห่งอุโบสถศีล ผ้าไหมผ้าขนสัตว์ผ้าเปลือกไม้และผ้าที่มีราคาสูงสูงดิฉันก็ได้ทุกอย่างนี้เป็นผลแห่งอุโบสถศีล ข้าวน้ำของเคี้ยวผ้าเสนาสนะดิฉันก็ได้ทุกอย่างนี้เป็นผลแห่งอุโบสถศีล เครื่องหอมชนิดดีดอกไม้ จุรนเครื่องลูบไหลดิฉันก็ได้ทุกอย่างนี้เป็นผลแห่งอุโบสถศีล เรือนยอดปราสาทมณฑป เรือนโล้นและถ้ำ ดิฉันก็ได้ทุกอย่างนี้เป็นผลแห่งอุโบสถศีลพอดิฉันมีอายุได้7 ขวบได้ออกเป็นเพศบรรพชิตแล้วก็ได้บรรลุอรหันต์เมื่อยังไม่ทันถึงครึ่งเดือนดิฉันเป็นผู้มีอาสวะสิ้นไปทั้งหมดแล้วการเกิดไม่มีอีกต่อไปในกัปที่91แต่กัปนี้ไปคือนับถอยหลังจากนี้ไปประโยค91 กัป ดิฉันได้ทำกรรมใดไว้ในการนั้นด้วยกรรมนั้นดิฉันไม่รู้จักทุกขติอบายภูมิเลย คือหมายความว่า นางรักษาอุโบสถเพียงครั้งเดียว ในชาตินั้นคุณโยมในสมัย ของพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าอุปัสสีอุบัติเกิดขึ้น แล้วก็ทำให้นางนี้ตายไปจากชาตินั้น เมื่อตายไปแล้วก็ไม่ไปสู่อบายภูมิเลยคือ ไม่ไปเกิดเป็นสัตว์นรกเลย ไม่ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเลย ไม่ไปเกิดเป็นเปรตไม่ไปเกิดเป็นอสุรกายเลย ตลอด91 กัป แต่ทำให้นางไปเกิดในมนุษย์บ้างในเทวโลกบ้างสลับหมุนเวียนเปลี่ยนย้ายกันไปอย่างนี้91 กัปคุณโยม ดิฉันได้ทำลายกิเลสทั้งหลายแล้วคุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทา4วิโมกข์8อภิญญา6ดิฉันได้ทำให้ชัดแจ้งแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าดิฉันทำสำเร็จแล้ว ทราบว่าพระเอกุโปสถิกาภิกษุณีได้กล่าวคาถาเหล่านี้เอาไว้ด้วยประการฉะนี้แล ก็เป็นนั้นว่าจบ อานิสงส์ของการรักษาอุโบสถศีลเพียงครั้งเดียว แต่ส่งผลให้คุณโยมได้รับโปรโมชั่นพิเศษกี่อย่างคุณโยมเมื่อกี้ ได้ทั้งทรัพย์ภายในได้ทั้งทรัพย์ภายนอกได้ทั้งทรัพย์ที่มีวิญญาณครองได้ทั้งทรัพย์ที่ไม่มีวิญญาณครอง เพราะฉะนั้นการรักษาอุโบสถศีลเป็นต้นจึงเป็นบ่อเกิดแห่งทรัพย์ทั้งหลาย นะคุณโยมสมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสเอาไว้ว่าอัญญังอายตนัง บ่อที่บังเกิดอื่นๆจะเหมือนบ่อที่บังเกิดแห่งบุญของสัตว์ทั้งหลายนั้นเป็นอันไม่มี บ่อที่บังเกิดแห่งบุญนั้นย่อมหลั่งไหลมาแต่ทิศทั้งสี่เหมือนดังวารีในคงคาไหลมาสู่ท้องมหาสมุทรไม่รู้จักหยุดยั้งทั้งกลางวันและกลางคืนฉันใดก็ดี บุญกุศลราศีก็ไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกันฉะนั้น เพราะฉะนั้นบุคคลผู้ได้ทำบุญทำกุศลเอาไว้ในภพชาติปางก่อน จึงจัดว่าเป็นมงคลอันประเสริฐเพราะเป็นบ่อเกิดแห่งทรัพย์ที่มีวิญญาณและไม่มีวิญญาณ อันหนึ่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสแก่อนาถบิณฑิกะเศรษฐีเอาไว้ว่าเอสังเทวมนุสสานังสัพพะกามทัตโทนิธิเป็นต้นซึ่งแปลเป็นใจความว่า ขุมทองคือกองบุญย่อมให้สำเร็จมโนรส ความปรารถนาแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย มนุษย์และเทวดาทั้งหลายจะปรารถนาซึ่งสิ่งใด ก็ย่อมจะได้ซึ่งสิ่งนั้นนะตามความปรารถนา ผู้ที่ไม่มีบุญเสียแล้วถึงปรารถนาไปก็เสียเปล่าโยมจะไม่สำเร็จตามความปรารถนาของตน เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายการสั่งสมบุญกุศลนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเรามากโยมฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงตรัสว่าการสั่งสมบุญไว้ในภพชาติปางก่อนนั้นจึงจัดว่าเป็นมงคลอันสูงสุดของชีวิต เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายการที่เราได้อัตภาพเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ดี เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีอวัยวะครบถ้วนบริบูรณ์มีทรัพย์สินเงินทองได้เกิดอยู่ในประเทศอันสมควรก็ดีหรือว่าได้คบกับบัณฑิตได้ฟังธรรมของบัณฑิตแล้วก็มีการประพฤติปฏิบัติตามธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้เป็นต้นก็ดี การที่เราได้สิ่งเหล่านี้เพราะบุญกุศลที่เราสั่งสมเอาไว้ในภพชาติปางก่อนติดตามมาให้ผลโยมเพราะฉะนั้นนี่เมื่อเราได้อัตภาพเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วนี่โยมเราก็ควรที่จะใช้ ชีวิตให้มีคุณค่ามากที่สุดกับการที่เราได้สิ่งที่ยากคือได้เกิดมาเป็นมนุษย์และการที่เราได้พบพระพุทธศาสนาก็เป็นสิ่งที่ยากด้วยเพราะฉะนั้นเราจึงควรรักษาสิ่งที่ยากนี้เอาไว้ก็คือ ในแต่ละวันในแต่ละเดือนในแต่ละปีเนี่ยก็ขอให้เราเนี่ยเพิ่มเติมดี รักษาดีเดิมแล้วก็เพิ่มเติมดีใหม่ใส่ใจดีเก่าโยมพยายามทำบุญทำกุศลให้กับชีวิตทุกๆวันโยมนะไม่ว่าจะเป็นการให้ทานรักษาศีลหรือเจริญภาวนาก็ตามเราก็ควรที่จะเปิดช่องเปิดโอกาสนะให้กับชีวิตของตนเองได้ นะมีการทำบุญทำกุศลไปจนตลอดชีวิตนะอย่าได้ท้อแท้อย่าได้เหนื่อยหน่ายโยมโดยเฉพาะในเรื่องของการรักษาศีลคืออุโบสถศีลโยมเมื่อเราท่านทั้งหลายได้มีความรู้มีความเข้าใจเกี่ยวกับอานิสงส์หรือโปรโมชั่นพิเศษของอุโบสถศีลแล้วเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายควรลองปฏิบัติบ้างโยม นะ อย่าเพิ่งพูดว่าเราทำไม่ได้นะถ้าโยมพูดว่าโยมทำไม่ได้โยมจะพ่ายแพ้จนตลอดชีวิตโยมเราต้องให้กำลังใจตนเองว่าเราต้องทำได้เราต้องทำได้ คนอื่นเขายังทำได้นะโยมนะพระภิกษุณีรูปนี้ท่านก็ยังทำได้เลยถึงแม้ว่าท่านจะเกิดเป็นคนยากจนโยมเป็นทาสของนายช่างหม้อแต่ท่านก็มีความอดทนอดกลั้นท่านมองเห็นความสุขในอนาคตในภายภาคหน้าแล้วก็พิจารณาเห็นทุกข์ในปัจจุบัน ที่เกิดมาเป็นคนยากจนแล้วก็เห็นความทุกข์ ที่จะต้องไปเกิดในอบายภูมิสำหรับบุคคลผู้ไม่มีบุญผู้ปราศจากบุญกุศลตายแล้วจะต้องไปเกิดในอบายภูมิอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะลองรักษาดูโยม อย่าบอกลา ถ้าคุณยังต้องการจะพยายามต่อไป อย่าท้อแท้ถ้าคุณยังรู้สึกว่าคุณยังไปไหว และอย่ายอมแพ้ถ้าคุณยังไม่ได้พยายามอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คงสมควรแก่เวลาอาตมาก็ขอยุติการแสดงธรรมเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ท้ายในที่สุดนี้อาตมาก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน นะที่ได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญกุศลร่วมกันในครั้งนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงเป็นผู้มีแต่ความสุขกายสบายใจมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงมีความสุขความเจริญอยู่ภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนามีแต่ความสุขความเจริญอยู่ในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะเข้าถึงซึ่งความพ้นทุกข์กล่าวคือมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร กระผมก็ขอโอกาสพระเถระพร้อมคณะสงฆ์เพื่อเป็นต้นเสียงในการกล่าวนำอุทิศส่วนบุญกุศลแล้วก็ให้พรเป็นลำดับสืบต่อไปนะครับ ก็ขอเชิญญาติโยมทุกท่านกล่าวตามอาตมานะ ข้าพเจ้า ขออุทิศส่วนบุญกุศล ที่ได้กระทำแล้วในวันนี้ มีการถวายทาน รักษาศีล และฟังธรรมเป็นต้น ขออุทิศให้ แก่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ญาติทั้งหลาย เพื่อนสนิทมิตรสหาย พระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ เจ้ากรรมนายเวร ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ พร้อมทั้งเทวดา และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ปกปักรักษา อยู่ณสถานที่แห่งนี้ อยู่ณที่บ้านของข้าพเจ้า และที่อื่นๆขอให้ท่านทั้งหลาย ที่ได้รับรู้แล้ว โปรดอนุโมทนา รับเอาส่วนบุญกุศล กับข้าพเจ้าด้วยเทอญ และขอบุญกุศลนี้ จงเป็นพลวปัจจัย ให้ข้าพเจ้า เป็นผู้มีปัญญา รู้แจ้งแทงตลอด ในอริยสัจสี่ คือทุกข์สมุทัย นิโรธมรรค เข้าถึง ซึ่งมรรคผลนิพพาน ในอนาคตกาล อันใกล้นี้ด้วยเทอญ สาธุสาธุสาธุ สัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ สาธุ สาธุสา ธุ